สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาพูดเรื่องข้อสอบกพ.คณิตศาสตร์ครับเรื่องบัญญัติไตรยางศ์ บัญญัติไตรยางศ์คือการเปรียบเทียบสิ่งของจำนวนที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงในสัดส่วนเท่าๆกันแบ่งออกเป็น2ประเภทหลักๆได้แก่ 1 บัญญัติไตรยางศ์แบบแปรผันตรงเมื่อสิ่งหนึ่งเพิ่มอีกสิ่งหนึ่งจะเพิ่มตาม หรือเมื่ออีกสิ่งหนึ่งลดอีกสิ่งหนึ่งลดตาม 2 บัญญัติไตรยางศ์แบบแปรผกผันเมื่อสิ่งหนึ่งเพิ่มอีกสิ่งหนึ่งจะลดลง หรือเมื่อ สิ่งหนึ่งลดลงอีกสิ่งหนึ่งจะเพิ่มขึ้นครับก็มาดูข้อสอบกันเลยนะครับ คนงาน3คนดื่มน้ำหมดถังใช้เวลา12วันอยากทราบว่าคนงานกี่คนจะดื่มน้ำหมด7ถังในเวลา18วัน สูตรนะครับคนคูณเวลาเท่ากับคนคูณเวลานะครับ อันดับแรกนะครับเราตีเป็น1งานนะครับ ก็ นำ3คูณ12เท่ากับสี่เหลี่ยมคูณ18นะครับสี่เหลี่ยมนี่คือ เป็นแค่สัญลักษณ์ครับไว้บอก แบบว่ายังไม่มีจำนวนนะครับ3คูณ12เท่ากับ36ครับ เท่ากับสี่เหลี่ยมคูณ18ก็ย้าย18มาหารกับ36ตัดกันก็เหลือ2คนครับ ก็7ถังเราก็ตีเป็น7งานครับ7งานก็คือนำ2มาคูณ7เท่ากับ14คนครับ
ค่ะเรามาดูโจทย์ข้อที่ 2 ต่อกันเลยนะคะ ตั้มกับต้นช่วยกันต่อตู้เสร็จใน 24 วัน ตั้มกับต๋องช่วยกันต่อตู้แบบเดียวกันเสร็จใน 30 วัน และต้นกับต๋องช่วยกันต่อตู้นี้แล้วใน 40 วัน ถ้า 3 คนช่วยกันจะต่อตู้เสร็จในกี่วันนะคะ ทีนี้เรามาคิดทีละ step นะคะ ก็คือนำตั้มบวกต้นคิดใน 1 วันก็จะได้1ส่วน24 ตั้มบวกกับต๋องคิดใน 1 วันก็จะได้1ส่วน30ต้นบวกกับต๋องคิดใน 1 วันก็จะได้1ส่วน40นะคะ แต่โจทย์เขาถามว่าถ้า 3 คนช่วยกันจะต่อตู้เสร็จในกี่วัน จะสังเกตว่ามีตั้ม2ที่ ต้น2ที่ แล้วก็ต๋องอีก2ที่นะคะ ทีนี้เรามาดูวิธีคิดต่อเลยค่ะ นำ2ไปคูณตั้มบวกกับต้นแล้วก็บวกกับต๋องนะคะ ทีนี้ก็จะได้เท่ากับ1ส่วน24บวก1ส่วน30แล้วก็บวก1ส่วน40ค่ะ จากนั้นเอามารวมกัน แต่จะเป็นการรวมกันที่อัตราส่วนไม่เท่ากัน ซึ่งเราจะต้องนำ24 30 แล้วก็ 40 ไปหาคอรนอก่อนนะคะ วิธีการหาคอรนอนะคะ ก็คือนำเลข 24 30 40 นะคะ ตั้งแล้วหารด้วย 2 นะคะ 2 หาร 24 ก็จะได้ 12 2 หาร 30 ก็จะได้ 5 2 หาร 40 ก็จะได้ 20 นะคะ ทีนี้ 12 15 20 ไม่มีเลขไหนหาร 3 ตัวได้พร้อมกันนะคะ ก็นำเลข 5 มาหาร 5 หาร 12 ไม่ได้ก็ดึง 12 ลงมา 5 หาร 15 ก็จะได้ 3 5 หาร 20 ก็จะได้ 4 ทีนี้ก็นำ 4 มาหารอีกนะคะ 4 หาร 12 ก็ได้ 3 4 หาร 3 ไม่ได้ก็ดึง 3 ลงมา 4 หาร 1 ก็จะได้ 1 ทีนี้ก็นำ 3 มาหารอีกนะคะ 3 หาร 3 ก็จะได้ 1 3 หาร 3 ก็จะได้ 1 ทีนี้ 3 หาร 1 ไม่ได้ก็ดึง 1 ลงมานะคะ ดังนั้นครนของเราก็คือ2คูณ5คูณ4คูณ3คูณ1คูณ1คูณ1นะคะ ก็จะเท่ากับ 120 ค่ะ กับ 5 บวก 4 บวก 3 นะคะ ส่วน 120 เท่ากับ 12 ส่วน 120 ค่ะ ทีนี้พอตัดทอนแล้วก็จะเหลือ 1 ส่วน 10 สังเกตว่าเรามี 2 อยู่ข้างหน้าตั้มต้นต่องนะคะ ทีนี้เราต้องย้ายข้าง 2 มาหารขวามือ เมื่อย้ายลงไปหารแล้วก็จะไปคูณกับ 10 ก็จะเท่ากับ 1 ส่วน 20 นะคะ แสดงว่าใน 1 วัน 3 คนนี้จะช่วยงานแล้วได้ 1 ส่วน 20 นะคะ ถ้าช่วยกันจริงจังก็จะได้เท่ากับ 20 วันนะคะ แสดงว่าตอบข้อที่ 5 ค่ะ ไม่มีข้อถูกนะคะ